ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามโค้งสุดท้ายความฝันของพ่อถนอมนะคะ ฝันโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกเลขนะคะจำได้คักนะคะจำได้นะคะ เป็นเลขสองตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาหาพ่อถนอมโค้งสุดท้ายพ่อถนอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายฝันดีพ่อพ่อเลขพ่อเป็นหยังคือชอบไปเล่า
จักมันยังคือออกไปออกแต่เล่าแต่ เมื่อไหร่จะว่าจะว่าไปเล่าเรื่องตัวสุดท้ายนี่
ฝันอยู่แล้วบ่คะโค้งสุดท้ายฝันว่าจังใด
ฝันล่ะ อีไปยิ่งผู้แม่อ่อนมาบอกบัดนี้
เพิ่นมาหยังเพิ่นมากับไผคะ
มาเพิ่นมาผู้เดียวแล้วมากับลูกมาออกลูก
หึ
มามาออกลูก
มาคลอดลูก
มาคลอดลูก
อ่าคลิปแรกที่หนูสัมภาษณ์ว่าลูกเพิ่นเอาลูกน้อยมานำแม่นบ่
เออเพิ่นเอาลูกย่างเป็นแล้วบัดนี้ลูกน้อยถ้าก็คลอด
อืมมาคลอดอยู่ไส
คลอด คอยไปพ่อพอดีไปพ่อจักอยู่ไสแต่ว่าบ่เห็นบ่งบ่คลอดแต่ว่าไปพ่อคนประชุมหลายๆเลยไปฟังเบิ่งเอ้า อีหยังนั้นเพิ่นคลอดลูกว่าซั่นเราเลยคลอดออกปั๊บเราย่างไปแล้วแล้วบ่อุ้มลูกเรา
หึ
เพิ่นว่าลูกเพิ่นนั่น ได้สิบแปดปีโอนคลอดวันที่สิบแปด
อืม
เพิ่นแล้วมาสิอุ้มเอาลูกว่าซั่นว่า บัดนี้อุ้มไปแล้วเลยเงียกมา หานไปคนเลยเหลียวเบิ่งสิเอ้า มันออกวันที่สิบแปดสิเออซั่นว่า มันเลยบอกว่า แปดห้า ตรงตรงมันว่าอย่างนี้เนาะ
อืม
แปดห้าตรงตรงเลยมันว่า
บอกโดยที่ไม่ได้ถาม
บ่ได้ถาม มันว่าแปดห้าตรงตรงเลย
เพิ่นบอกว่าว่าบนหรือล่าง
บ่ได้บอกว่าบนรางไม่ได้ว่าตรงตรง
อืมผู้หญิงบอก
ผู้ยิ่งบอก
แปดห้าผู้หญิงบอก
แต่ว่าลูกมันคลอดวันที่สิบแปด
อืม บ่ได้ถามเพิ่นบอกเองว่าลูกเพิ่นคลอดวันที่สิบแปด
เออ
อืม
บัดนี้บัดสิไปก็เลยว่า ตรงตรง
อืม
แปดหาตรงตรงเลยเห็นว่าตรงบ่ตรงตรงเลยหั่น
แต่ว่าบ่บอกว่าบนหรือล่าง
บ่บอกว่าบนหรือล่าง
บอกแต่ว่าแปดหาตรงๆอืม
อืมตรงตรง
แล้วก็บอกว่าลูกลูกลูกเพิ่นคนเนี่ยคลอดวันที่สิบแปด
อืมคลอดที่สิบแปด
คลอดอยู่บ้านหลังใดบ่บอก
บ่บอก
อื
อืม
ม พ่อถามเพิ่นบ่ว่าเพิ่นสิไปไส
บ่ได้ถามมีแต่มาอุ้มแล้วก็ปินหนามากว่า แปดหาตรงๆเลยเห็นว่าบ่ตรงตรงเลยเห็นว่าที่
อืม แปลกเนาะ
เพราะว่าข่อยอธิษฐานไว้ว่าคันมาบอกอย่ามาบอกกันนั่น
อ๋อบอก
จะบอกมีปัญหาคัน
อย่าเอาปัญหามาให้
อย่าปัญหามาให้เพราะไงมันปึกก็เลยว่าที่ก็แล้วเอาตรงๆไปโลดก็เลยว่าที่
เอาเป็นโต อืม
สองขึ้นแล้วมาบอกว่าตรงๆเลยว่าตรงๆเลยว่าซั่น
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าบนหรือล่าง
บ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง
ส่วนโตหนึ่งแปดกับแปดห้านี่พ่อถนอมมักตัวใด
มักแปดห้าข้างบน
อืม มักแปดห้า
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกสามตัวเนาะเพิ่นบอกแต่สามสองตัว
บ่ แต่ว่าข้างล่างมักสิบแปด
อ๋อ เน้นเน้น แปดหาเน้นบน
อืม
หนึ่งแปดเน้นล่าง
อืม
เหตุและผลคือเน้นหนึ่งสั้น
นี่มันทัน
<laughs> ทั้งๆที่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าอันใดบนอันใดล่าง
อืมบ่ได้บอกว่าในบุญในหลังแต่ว่า ก็ฝันสั้นๆล่ะฝันประมาณตีสามกว่าๆฝันมื้อ
ฝันมื้อใด อย่าบอกเด้อว่าฝันมื้อวันพระ
หลังวันพระ
อ๋อหลังวันพระ
หลังวันพระมื้อหนึ่ง
บ่มีเลขสามตัวมีแต่เลขสองตัว
อืม
อาจจะเป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่า ใกล้เลขออกแล้วหนูบ่ได้มาอีกแล้วมาก็คืองวดต่อไป แม่หมองนอนนำกันบ่ฝันบ่พ่อ
บ่ เรานอนอยู่บ้านเนาะบ่ได้นอนกับ
โอ้แล้วบ่ได้นอนที่นี่
อืมนอนผู้เดียว
งัวก็เอาไว้นี่มันบ่
ไว้นี่หมดยังก็อยู่นี่หมด บ่ได้เข้าบ้านในเที่ยยามแลงเขานั่งกินจังมันก็ไป
แต่ว่าแต่ว่าติดกล้องวงจรเนาะ
นี่ที่กล้องวงจร
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้พาตามากก็บ่ได้สีขาวแล้วเนาะ
บ่บ่ได้ซี้เขา
อืม สรุปว่าโค้งสุดท้ายของพ่อถนอมโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกแปด ฝันว่าผู้ยิ่งบอกนะคะเพิ่นมาคลอดลูกเพิ่นบอกว่าลูกเพิ่นน่ะคลอดวันที่สิบแปดแต่ว่าเลขเพิ่นบอกจริงๆแปดห้าตรงๆแต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างนะคะแต่ว่าพ่อถนอมบอกว่าแปดห้าอาจจะเน้นบนนะคะหนึ่งแปดอาจจะเน้นล่างนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แต่หนูสัมผัสมาเลขพอบ่คือหมู่ <laughs> ออกไทยเนาะ
ครับ
เป็นหยังคือออกแต่ลาวแท้
อืม
ก็บ่แน่นะเลขพ่อถนอมชอบออกลาวเด้อพี่น้องนะคะพิจารณาเบิ่งอาจจะซื้อลาวเบิ่งจักเล็กจักน้อยเพื่อได้ค่ากับข้าวนะคะแล้วก็ตามรัฐบาลไทยอีกนะคะ นะคะเพิ่นฝันบ่หลายตัวนะคะเลขแค่สองคู่แต่ว่าความเป็นจริงเพิ่นบอกแค่คู่เดียวเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกแปดหาตรงๆ แต่ว่าอีกปริศนาหนึ่งคือเพิ่นบอกว่าลูกเพิ่นคลอดวันที่สิบแปดเนาะ
อืม
บอกโดยที่ไม่ได้ถาม ในความฝันพ่อได้ถามเลขเพิ่นอยู่ติเพิ่นจังบอก
บ่ว่าได้ถาม
อืม
เห็นเขาซุ่มกันไปเบิ่งคนซุ่มหลายหลายเลยทางไปเบิ่ง แล้วเลยยางมาลูกข่อยคลอดวันที่สิบแปดมันว่าเห็นเนาะ
อืม อืม
ว่าสิไปก็มันก็อุ้มมาอุ้มมาลูกอุ้มมาลูกมันแล้วย่างไปก็ปิ้นหน้ามาก็ว่า แปดหาตรงๆมันว่าสิเนาะก็ว่าเท่านั้นนะ นี่คือจัง
พ่อเคยฝันเคยฝันเห็นผู้หญิงคลอดลูกบ่
บ่เคยเห็นแต่เห็นแต่ผู้หญิงนั่นมีลูกมาเท่านั้นล่ะ
ถ้าเป็นหนูฝันหรือผู้อื่นฝันหนูก็บ่รู้นะถ้าหนูฝันเห็นผู้หญิงคลอดลูกมันออกสี่หนึ่งเด้
ก็บ่แน่นอนแหล้ว
มันออกสี่หนึ่งหนึ่งสี่
เออ
แต่ว่าอันนี้เราคลอดคลอดแล้วเราก็อุ้มเอาลูกเราอื
อุ้มเอาเออ มาอุ้มมาแล้วแล้วก็อุ้มไปก็สิไปกันแล้วก็ว่า
ม
แปดหาตรงๆมันนะ
อืม แปลกเนาะ
อืม
ถ้าในฝันผู้หญิงคลอดลูกถ้าถ้าคลอดใส่บ้านหลังใดมันมันตีได้สองอย่างคือ
อืม
มันจะออกบ้านเลขที่หรือมันจะออกสี่หนึ่งผู้หญิงคลอดลูก แต่ว่าเลขที่เราบอกมามันบ่มีหนึ่งสี่สี่หนึ่งจักโตเนาะ แต่ว่าฝันฝันว่าผู้หญิงคลอดลูกมันจะเป็นสี่หนึ่งคนกับมุ่งเบิ่งมันบ่พ่อ
มุ่งเบิง
คล้ายๆคลอดหมอตำแยสมัยบ้านเฮาตะกี้
อืม เราคลอดเราคลอดแล้วย่างหนีเหรอลูกเรานอนนั่งอยู่ผู้เดียว
อืม
เรากลับมาเอาลูกเราเรากลับมาแล้วเราว่า มันคลอดวันที่สิบแปดแล้วว่า
อืม
มันจะไปบอกว่าแปดหาตรงๆมันว่า
อื
ว่าซ้ำนี่
ม <laughs> บอกเป็นตัวอ้าวพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นบอกแปดห้าตรงๆ
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่างนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แต่ว่าเพิ่นบอกว่าลูกเพิ่นน่ะคลอดวันที่สิบแปดนะคะ ผู้หญิงคลอดลูกนนทิยาตีแบบหนึ่งมันจะเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่เพราะแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณพ่อถนอมหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อถนอมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับ
หน้าไม่จิตปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึงมึงมึง ผู้มะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
มือสิได้ของคนมือมือมือเย็นอยู่ดีเลยนี่
คนมือเย็น
ได้สุดยอดเลย เดี๋ยวเจ็ดจน
โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมัน
มันหนักลูกมัน
มันพากันนอนเลย โอ้เต็มเลย
มันนอน
เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมกเนาะ ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมือเพิ่นวะ
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไปขาย
แม่นจ้ะมันเก็บมา กูหอดผุนป้าด
ปลูกได้งามคักเนาะ
เป็นสุดยอดเลย
ลูกเต็มเลย
มือคนสุด